สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาสาขาบริหารการศึกษาแผน ก มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับ จะมาสัมภาษณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ เรื่องทฤษฎีการบริหารการศึกษาตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ ในรายวิชาทฤษฎีการบริหารการศึกษานะครับ ซึ่งทางกลุ่มของพวกเราเนี่ยได้รับมอบหมายฝ่ายงานบริหารงานงบประมาณนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์กับท่านผอ.เบญจพรบุญหรอนะครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาน้อยนะครับอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3นะครับครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับประวัติของท่านผอ.คร่าวๆก่อนนะครับ
ค่ะก็ประวัติการทำงานในชีวิตราชการนะคะ เริ่มรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านเกาะพลวยนะคะ อยู่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ต่อมาก็ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ราชการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 22 ใต้ร่มเย็นอำเภอเคียนซา แล้วก็ต่อมาก็ย้ายมาที่โรงเรียนวัดอินทการามอำเภอบ้านนาเดิม แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านเขาน้อยแห่งนี้ค่ะ เป็นเวลาร่วม 4 ปีค่ะ
ประวัติโรงเรียนบ้านเขาน้อย พงเพตรา1ตั้งอยู่ณบ้านสระบัว หมู่ที่ 9 ตำบลลำพูน อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดสอนครั้งแรกในปีการศึกษาพุทธศักราช 2517 โดยมูลนิธิบุญชัยอรวรรณพงเพตรา ได้สร้างอาคาร1ชั้นจำนวน 3 ห้องเรียน โดยนายวงทิวแพได้บริจาคที่ดินจำนวน 8 ไร่ เป็นสถานที่ก่อสร้างโรงเรียน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 ในปีพุทธศักราช 2531 โรงเรียนได้ประสบอุทกภัยถูกน้ำพัดพาอาคารเรียนพังเสียหาย จึงได้ย้ายมาสร้างอาคารเรียนในสถานที่ใหม่ โดยอยู่บนเนื้อที่ 13 ไร่ 2 งาน โดยการบริจาคของนายเลียบบุญหรอจำนวน 6 ไร่ 1 งาน 75 ตารางวา และนายวงเจริญพรจำนวน 7 ไร่ 80 ตารางวา ในปัจจุบันโรงเรียนบ้านเขาน้อยเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ได้เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน
คำถามที่1นะคะ ขอเบิกจ่ายในกิจกรรมที่ไม่มีโครงการรองรับ
No ค่ะ
คำถามที่2นะคะ ผูกขาดในการซื้อของจากร้านใดร้านหนึ่ง
No ค่ะ
คำถามที่3นะคะ เจ้าหน้าที่พัสดุเป็นผู้จัดหาวัสดุให้กับองค์กร
Yes.
คำถามที่4 รายงานโครงการเมื่อสิ้นปีการศึกษา
Yes.
คำถามที่5 คืนเงินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหลังครบ2ปีงบประมาณ
Yes.
เจ้าหน้าที่บัญชีจัดทำรายงานทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวของเงิน
Yes.
ใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ต่อนักเรียนมากที่สุด
Yes.
ผู้รับผิดชอบกิจกรรมบันทึกข้อความขอซื้อขอจ้างก่อนดำเนินการจัดซื้อหรือจัดจ้าง
Yes.
Gift Policy
No.
เบิกจ่ายโดยไม่มีเอกสารจัดซื้อ
No.
ค่ะสำหรับประเด็นแรกนะคะ ท่านผอ.มีแนวทางในการนำหลักธรรมาภิบาล มาใช้ในการบริหารสถานศึกษาอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็เป็นที่รู้แล้วนะคะ หลักธรรมาภิบาลก็มีหลักอะไรบ้าง ในการดำเนินงานก็ใช้หลักไม่ว่าหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส การมีส่วนร่วมความรับผิดชอบ แล้วก็การคุ้มค่าในงาน ซึ่งหลักเหล่านี้ก็มาบูรณาการในการดำเนินงาน ไม่ว่าทั้ง4ฝ่ายงานหรือรวมถึงฝ่ายการเงินและงบประมาณ เพราะหลักเหล่านี้เราใช้ปฏิบัติแล้วก็สามารถดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบกฎที่ ของกระทรวงศึกษาธิการ หรือความคุ้มค่าในงานประสิทธิภาพของงานที่จะบังเกิดขึ้นไม่ว่าจะตัวองค์กรหรือตัวผู้เรียนเองนะคะ ก็ใช้หลักเหล่านี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ในสำหรับประเด็นถัดไปนะคะ ในการบริหารงานงบประมาณ ท่านผอ.มีรูปแบบวิธีการหรือโมเดลอย่างไรในการบริหารงานฝ่ายนี้คะ
ค่ะสำหรับหลักในการบริหารงานของโรงเรียนบ้านเขาน้อย โดยหลักแล้วโรงเรียนก็ใช้หลักการมีส่วนร่วมนะคะ เพราะว่าหลักการมีส่วนร่วมถือว่าทุกคนจะได้ช่วยกันบริหารหรือช่วยกันทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน และประสิทธิผลที่คุ้มค่ากับทรัพยากรนะคะ แล้วก็ในการบริหารการมีส่วนร่วมนี้เราก็ใช้ หลัก PDCA มาคุมในการดำเนินงานหลักการมีส่วนร่วมของเราอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ในการมีส่วนร่วมนี้ไม่ว่าจะเป็นภายในองค์กรหรือการมีส่วนร่วมจากภายนอกองค์กรเราก็ใช้ทั้งสองส่วนมาในการดำเนินงานของโรงเรียนค่ะ
สำหรับประเด็นถัดไปนะคะ ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีภาระหน้าที่งานทั้งหมด 22 อย่างด้วยกันค่ะ ท่านผอ.นะคะ ใช้หลักการหรือทฤษฎีใดมาใช้ในการกระจายงาน ดูแลและบริหารงานคะ
ค่ะสำหรับแนวทางในการบริหารจัดการเงินงบประมาณและก็เงินนอกงบประมาณ สำหรับโรงเรียนแล้วในการบริหารจัดการงบประมาณไม่ว่าจะเป็นเงินงบประมาณหรือเงินนอกงบประมาณเราจะปฏิบัติตามกฎระเบียบในการบริหารทางการเงินเป็นหลักสำคัญเลยค่ะแล้วก็อย่างยึดมั่นเหนียวแน่นเพราะว่ามันต้องปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายหรือข้อบังคับที่เขาวางไว้ในการใช้เงินค่ะ
ค่ะสำหรับประเด็นถัดมานะคะ ในการจัดสรรงบประมาณ ท่านผอ.จัดลำดับความสำคัญกับงานหรือโครงการอย่างไร และงานอะไรต้องมาเป็นอันดับหนึ่งคะ
ค่ะก็ในการจัดสรรงบประมาณก็แบ่งตามฝ่ายงานทั้ง4ฝ่ายงานนะคะโดยกำหนดอัตราส่วนของการใช้งบประมาณเป็นฝ่ายวิชาการ 60% แล้วก็บริหารงานทั่วไปบริหารงานงบประมาณแล้วก็บริหารงานบุคคลอีกฝ่ายละ 10% แล้วก็สำหรับงานอื่นๆอีก 10% นะคะนี่การสำหรับการจัดสรรงบประมาณแล้วก็แบ่งอัตราส่วนเข้าไปในโครงการและก็กิจกรรมต่างๆตามความจำเป็นความสำคัญและวัตถุประสงค์ของกิจกรรมหรือโครงการนั้นๆค่ะ
ครับสำหรับข้อต่อไปนะครับ ถ้าโรงเรียนของท่านเนี่ยขาดแคลนงบประมาณ หรือว่างบประมาณไม่เพียงพอเนี่ยท่านจะมีวิธีการบริหารจัดการในส่วนนี้อย่างไรครับ
ค่ะสำหรับ การโรงเรียนบ้านเขาน้อยกรณีที่มีการขาดแคลนงบประมาณหรืองบประมาณในการดำเนินงานยังไม่สมบูรณ์นะคะเราใช้วิธีการระดมทุนนะคะระดมทุนของเรียนบ้านเขาน้อยแบ่งออกเป็น2ส่วนคือจากภาคประชาชนในชุมชนแล้วก็จากองค์กรภายนอกที่เราทำมาในปีการศึกษาที่ผ่านมาก็คือการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่านะคะระดมทุนเพื่อในการจัดการบริหารจัดการศึกษาหรือส่งเสริมพัฒนาการศึกษาแล้วก็จากองค์กรภายนอกก็ของเราได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิบุญชัยอรวรรณพงษ์เพตราในการสนับสนุนเงินหรืองบประมาณในการสนับสนุนการจัดการศึกษาเพื่อให้การศึกษามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะและประเด็นที่ 6 นะคะ จากที่เคยมีข่าวเกี่ยวกับการทุจริต งานฝ่ายงบประมาณ เช่น โครงการอาหารกลางวันนะคะ ท่านผอ.มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับข่าวนี้
สำหรับกรณีที่มี ทุจริตหรือมีแนวโน้มที่จะเกิดการทุจริตกรณีที่สมมติว่ามีเหตุแนวโน้มที่จะเกิดการทุจริตแต่ยังไม่ได้ทำแล้วก็เรารู้เรื่องราวเหล่านั้นมาก่อนก็อาจจะใช้แนวทางในการเป็นกัลยาณมิตรก็คือมีการปรึกษาหารือหรือพูดคุยกันก่อนว่า ในพฤติกรรมที่เขาทำอยู่อาจจะมีแนวโน้มที่ส่อไปในทางทุจริตก็ให้ละหรือถอยมากลับทบทวนตัวเองใหม่ แต่กรณีที่เกิดการทุจริตแล้วก็ให้ดำเนินการตามระเบียบไปเลยว่าถ้ากรณีทุจริตอย่างนี้ จะต้องปฏิบัติหรือแก้ไขอย่างไรนะคะ ก็เอาไปเป็นตามหนึ่งไปตาม วิถีชีวิตวิถีประชาของเราหรือประเพณี กับประเด็นที่สองก็คือปฏิบัติไปตามกฎหมายค่ะสำหรับปัญหาเรื่องอาหารกลางวันก็เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะคะ ก็เป็นข่าวออกสื่อมวลชนหลายๆแขนงอยู่นะคะ ก็เป็นปัญหาระดับหนึ่งที่ ทุกโรงเรียนต้องคำนึงถึงนะคะ เพราะว่าอาหารกลางวันก็คือประโยชน์สูงสุดอยู่ที่นักเรียน เพราะฉะนั้นก็คือในการดำเนินงานอาหารกลางวันก็คือต้องมีการควบคุมอย่างใกล้ชิดนะคะ แต่ต้องอาศัยความร่วมมือทุกภาคส่วนไม่ว่าจากของโรงเรียนของครูของนักเรียนและของผู้ปกครองด้วยที่ก็ช่วยกันดูแลสอดส่องแล้วก็ควบคุมให้เป็นไปตามระเบียบ หรือข้อบังคับในการปฏิบัติการการดำเนินการโครงการอาหารกลางวันของแต่ละโรงอะค่ะ
ในประเด็นถัดมานะคะ ในการเลือกคนมาดูแลเป็นหัวหน้างานงบประมาณเนี่ยค่ะ ท่านมีหลักวิธีการใดในการจัดสรรคนและมอบหมายงานให้คะ
สำหรับการเลือกบุคคลมาทำหน้าที่ในเป็นหัวหน้างานงบประมาณ ประเด็นแรกก็คือต้องดูจากความมุ่งมั่นตั้งใจของบุคคลเหล่านั้นก่อนว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานมากน้อยแค่ไหน องค์ประกอบที่สองที่จะต้องดูก็คือความรู้ความสามารถว่าบุคคลเหล่านั้นมีความรู้ความสามารถที่จะดำเนินกิจกรรมเหล่านั้นได้หรือไม่ ประการที่สามก็คือต้องบุคคลเหล่านั้นที่ผอใช้ก็คือต้องมีความเพียรก็มีความตั้งใจที่จะทำแม้ว่าเรายังมีองค์ความรู้ไม่มาก หรือขาดความรู้เรื่องนั้น แต่ถ้าหากก็มีความเพียรก็จะแสวงหาความรู้มาในการทำงานให้ประสบความสำเร็จได้
สำหรับประเด็นต่อมานะคะ ท่านมีแนวทางในการกำกับดูแลติดตามการใช้งบประมาณอย่างไรบ้างคะ
สำหรับแนวทางในการกำกับดูแลติดตามการใช้งบประมาณก็ใช้วิธีการนิเทศติดตามตามโครงการต่างๆว่าในแต่ละโครงการดำเนินการไปตามแผนงานที่วางไว้หรือไม่ แล้วก็ติดตามอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นระบบเพื่อการใช้งบประมาณได้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ค่ะสำหรับประเด็นถัดมานะคะ จากการสืบค้นข้อมูลได้ทราบว่าโรงเรียนของท่าน จากเดิมเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ต่อมาได้มีการพัฒนาจนได้เป็นโรงเรียนขนาดกลาง อยากทราบว่าท่านมีการบริหารให้โรงเรียนเนี่ยมีการพัฒนาได้เช่นนี้อย่างไรคะ
ค่ะก็ จากคำถามที่ว่า มี หลักการอย่างไรที่ พัฒนาจากโรงเรียนขนาดเล็กให้เป็นโรงเรียนขนาดกลางนะคะ ก็จากเดิมที่นักเรียนของโรงเรียนบ้านเขาน้อยมีประมาณ 60 65 คน แล้วก็ต่อมาณปัจจุบันนี้มีนักเรียนก็ 131 คนนะคะ ก็หลักการที่ใช้เป็นแนวคิด ที่จะพัฒนาโรงเรียนก็คือหลักการสร้างความเชื่อมั่น คือสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองให้กับชุมชน ว่าเมื่อมาเรียนโรงเรียนของเราแล้ว มั่นใจได้ว่าลูกของท่านจะเป็นเด็กที่มีคุณภาพ ประเด็นที่สองก็คือเริ่มพัฒนาคุณภาพนักเรียน พัฒนาคุณภาพในการบริหารจัดการในสถานศึกษา แล้วก็ ด้านสิ่งแวดล้อมให้เมื่อเข้ามาในบริเวณโรงเรียนแล้วรู้สึกว่าร่มรื่นน่าอยู่น่าอาศัยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับประเด็นสุดท้ายนะครับ ท่านผอเนี่ยมีแนวคิดในการบริหาร สถานศึกษานะครับ ที่จะฝากไปให้กับคนรุ่นน้อง หรือว่าคนรุ่นถัดไปที่จะมาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็ ข้อคิดและก็คติในการบริหารสถานศึกษานะคะ ก็มีหลักการหลายหลักการที่นำมาใช้ แต่หลักสองหลักที่ยึดมั่นโดยมาตลอดนะคะก็คือมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรียนรู้ที่จะรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอค่ะ
การบริหารแบบมีส่วนร่วม หมายถึง การที่บุคคล ผู้บริหารใช้การชักจูงใจ ให้บุคคลผู้ปฏิบัติงาน หรือบุคคลผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมปฏิบัติงาน ร่วมรับผิดชอบ เพื่อการพัฒนางานที่ปฏิบัติให้มีคุณภาพสูงสุด ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลหรือกลุ่มบุคคล ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ในลักษณะของการรับรู้ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ตลอดจนการประเมินผลให้ทุกฝ่ายได้สำนึกในหน้าที่ และความรับผิดชอบร่วมกัน อันจะนำไปสู่เป้าหมายขององค์กร ซึ่งการบริหารแบบมีส่วนร่วมนะคะ ก็เป็นหลักหลักหนึ่ง ของหลักธรรมาภิบาลของการบริหารค่ะ